สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมจอห์นอริยพงษ์เจริญสุขกับรายการ JOHNZA พาซิ่งรายการที่เกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์ไซค์ล้วนๆครับเพื่อให้เพื่อนๆได้รู้จักกับมอเตอร์ไซค์ที่เพื่อนๆชอบกันนะครับโดยวันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกกันแบบลึกๆ real content ให้เพื่อนๆได้ดูกันเกี่ยวกับเรื่องของข้อดีและข้อเสียของรถที่อยู่ด้านหลังผมครับกับ Triumph Street Triple หกเจ็ดห้า อาร์ เราจะได้ดูกันว่ารถรุ่นนี้นั้นมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แล้วเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่า ต้องติดตามชมเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ สำหรับ Triumph Street Triple หกเจ็ดห้า อาร์ นะครับ ต้องบอกว่าเป็น Sport Naked พันแรงนะครับ ตัวล่าสุดจากค่าย Triumph ที่ออกแบบมาให้โดนใจวัยรุ่นนะครับ รวมถึงทุกๆท่านเลยนะครับ เพราะว่าสามารถขี่โฉบเฉี่ยวในกรุงเทพก็ได้ หรือว่าจะขี่ออกต่างจังหวัดออกทริปต่างๆก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปทรง เรื่องของน้ำหนักนะครับสำหรับการออกแบบนะครับ บอกได้เลยครับว่าหล่อไม่แพ้รุ่นพี่ก็คือตัว Speed Triple เลยครับ เพราะว่าไฟหน้าเปลี่ยนจากไฟกลมนะครับให้เป็นไฟตะกแตนทำให้ดูดีบาดใจมากขึ้นครับ สำหรับจุดเด่นนะครับของรถที่เป็นสไตล์ของ Sport Naked บ้านเรานะครับก็คือเรื่องของท่านั่งองศาต่างๆนะครับโดยเฉพาะ Handlebar หรือเรียกง่ายๆคือ Hand นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Triumph Street Triple หกเจ็ดห้า อาร์ นั้นออกแบบมาเพื่อคนเอเชียที่ต้องบอกว่าความสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆขี่ได้สบายมากครับเพราะว่าไม่ต้องยื่นมือมากมายนักนะครับและที่สำคัญนะครับก็คือว่าองศาในการเลี้ยวนั้นคล่องแคล่วครับเหมาะอย่างยิ่งครับในการใช้ในชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งจะออกทริปก็ตามครับ จะเห็นได้ว่าเรื่องของ Handlebar ที่พูดถึงนะครับอย่างผมเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับพอดิบพอดีมือเลยนะครับแล้วก็พอดิบพอดีกับตัวของเราเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับและที่สำคัญนะครับเรื่องราวของถังน้ำมันครับออกแบบมาค่อนข้าง perfect มากครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมทำการขับขี่ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าบริเวณถังกับบริเวณขานั้นนะครับจะสามารถหนีบได้พอดีพอดีครับทำให้เราไม่ต้องกลัวนะครับในเรื่องของการที่ขาจะหลุดหรือว่าขาสไลด์ออกไปนะครับและที่สำคัญนะครับเราเห็นถังแบบนี้เนี่ยเป็นถังทรงสปอร์ต ไม่น่าเชื่อครับว่าสามารถที่จะจุน้ำมันได้ถึง สิบเจ็ดจุดสี่ ลิตรนะครับ โดยเฉลี่ยของเครื่องยนต์ของ Triumph Street Triple หกเจ็ดห้า อาร์ นั้นนะครับ สามารถที่จะกินน้ำมันนะครับอยู่เฉลี่ยก็คือประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร เฉลี่ยความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สำหรับกระจกนะครับมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับออกแบบมาคล้ายๆกับ Naked ทั่วๆไปนะครับ ชัดเจนครับสำหรับมุมมองที่กว้างขวางนะครับแล้วก็ปรับได้ง่ายมากครับ สำหรับเรื่องของระบบการสั่นสะเทือนนะครับช่วงล่างนั้นด้านหน้ามาพร้อมกับ Upside Down ครับสำหรับยี่ห้อ เค วาย บี ซึ่งสามารถที่จะปรับ preload ได้นะครับรวมถึงปรับ Rebound Compression ได้ที่บริเวณแกนล้อ ด้านหลังมาจากยี่ห้อเดียวกันครับคือ เค วาย บี เช่นกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับ Rebound Compression ได้ที่บริเวณ Sub Tank ด้วย นอกเหนือจากนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าภาพโดยรวมครับช่วงล่างนั้นถือว่า confirm perfect มากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกาะถนนการเทโค้งการใช้ความเร็วทุกย่านความถี่เลยทีเดียว มาดูกันต่อสำหรับแผงหน้าปัดนะครับใช้หน้าจอดิจิตอล แอล ซี ดี ซึ่งมองเห็นชัดเจนครับไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนก็ตามเริ่มจากด้านซ้ายมือก็จะมีตำแหน่งเกียร์การจับเวลา lap time การ set shift light ตามรอบเครื่องยนต์ได้รวมถึงระบบตรวจแรงดันลมยาง ที พี เอ็ม เอส มีนาฬิกาบอกเวลาการเปิดปิด เอ บี เอส ส่วนด้านขวามือเป็นวัดรอบแบบอนาล็อก สำหรับเครื่องยนต์ของ Triumph Street Triple หกเจ็ดห้า อาร์ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สาม สูบนะครับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยหก แรงม้าทีเดียวนะครับ เท่ากับว่าคุณสามารถที่จะใช้ความเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้น กลาง ปลาย เปิดคันเร่งเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นนะครับ สามารถสั่งได้ทุกๆย่านความเร็วทีเดียวนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็คือเรื่องราวของตัวเกียร์ครับ ให้มา หก สปีดครับ สามารถที่จะใช้งานได้ครอบคลุมหมดทุกอย่างนะครับ ที่สำคัญครับ เรื่องของท่อไอเสียมีการออกแบบใหม่นะครับ จากท่อไอเสียที่เป็นท่อไอเสียออกท้าย สอง ท่อนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นลักษณะของท่อเดี่ยว แล้วก็พยายามที่จะให้อยู่บริเวณล่างๆ เพื่อที่จะให้จุดศูนย์ถ่วงนั้นมีการเปลี่ยนแปลง ให้เป็นลักษณะของจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำขึ้นนะครับ ทำให้ขี่ได้ง่ายขึ้นด้วย สำหรับเรื่องของระบบช่วงล่างของ Triumph Street Triple หกเจ็ดห้า อาร์ นะครับ เรามาดูกันเป็นอย่างๆกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มจากเรื่องของล้อก่อนนะครับ ล้อนั้นให้มาเป็นล้ออลลอยนะครับ ขนาดขอบด้านหน้าก็คือ สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็คือความกว้าง ห้าจุดห้า นะครับ มาเป็นลาย ห้า ก้านครับ มากับสีดำนะครับ สวยๆ แล้วก็มีสติกเกอร์สีแดงครับ เพื่อที่จะบ่งบอกความเป็น Triumph นะครับ นี่คือเรื่องของล้อ และที่สำคัญครับก็คือให้ยางมาเป็น Pirelli นะครับ ตัวของ Pirelli ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น Diablo นะครับ ตัว Corsa ถือว่าคุณภาพยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ ต่อเนื่องด้วยเรื่องของระบบเบรกนะครับ บอกได้เลยครับว่าหายห่วงมั่นใจได้ทุกย่างก้าวนะครับ เพราะว่าเรื่องของระบบเบรกหน้านะครับ ให้มาเป็นเบรก Nissin นะครับ สี่ pot คู่ ไม่น่าเชื่อครับว่าสั่งได้จริงๆนะครับ อยากจะเบรกที่ย่านความเร็วขนาดไหนเนี่ยเอาอยู่จริงๆ รวมถึงด้านหลังครับให้มาเป็น สอง pot คู่สำหรับ Brembo นะครับ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ สั่งได้เหมือนกัน และในเรื่องของระบบเบรกนะครับ ควบคุมด้วย เอ บี เอส ครับ ฉะนั้นหายห่วงแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนเปียกแฉะ หรือว่าถนนแห้งก็ตามนะครับ เอ บี เอส ของ Triumph เอาอยู่ครับ สำหรับเรื่องของโครงสร้างของรถ Triumph Street Triple หกเจ็ดห้า อาร์ นะครับ น่าสนใจมากครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าเรื่องของโครงสร้างนะครับ ตัว main frame หลักนั้นไม่น่าเชื่อว่าทำจากอลูมิเนียมนะครับ แน่นอนครับว่าอลูมิเนียมนั้นเบาแล้วนะครับ ยังมีเบากว่านั้นอีก เพราะว่าถือว่าเป็นจุดเด่นเลยสำหรับตัว subframe ด้านหลังที่เอาไว้รองคนนั่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น subframe ที่ทำจากอลูมิเนียมเช่นกันนะครับ รวมถึงแม้แต่ในเรื่องของตัว swing arm หลังครับ ก็ยังคงเป็นอลูมิเนียมอยู่นะครับ สาม ชิ้นนี้ทำให้น้ำหนักของ Triumph Street Triple R เบาลงกว่าชาวบ้านเขานะครับ เพราะว่าน้ำหนักรวมๆแล้วเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กิโลเท่านั้นเอง เห็นไหมครับว่ามันถือว่าเป็น sport naked ที่เบาที่สุดในคลาสนี้เลยครับ บอกได้เลยครับว่าผมชอบมากๆนะครับกับรถที่เป็นสไตล์ของ sport naked ของคนพันแรงนะครับราคาค่าตัวจับต้องได้ครับอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อกันได้ที่ศูนย์ Triumph ใกล้บ้านท่านเลยนะครับและพบกับผมได้ใหม่นะครับจอห์นอริยพงษ์เจริญสุขกับรายการ JOHNZA พาซิ่งทาง boxza racing dot com นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ